เห็นไหมผมทำได้หมดอ่ะ เขาเชิญบังคับด้วยนะ บังคับด้วยใครที่มาทีหลังรู้ไหมฮะ เขาบังคับด้วยเดี๋ยวผมอวยพรทีหลังแล้วกันเนาะนชาติเนาะเพราะผมเป็นหลานนชาติอยู่แล้วลูกศิษย์เก่า ท่านแรกที่ขอเรียนเชิญมาอวยพรคู่บ่าวสาว ในวันนี้แล้วก็ถือเป็นงานอันยิ่งใหญ่และครั้งแรกที่ผมเป็นนายกมา7 ปี 4 เดือนสถานที่แห่งนี้ได้ใช้ฉลองมงคลสมรส คนโคกขี้หนอนตำบลโคกขี้หนอน ขอกราบเรียนเชิญท่านกำนันสมพงษ์เกตมาลาและคุณทองสุขเกตมาลาขอเสียงปรบมือด้วยครับ ถ้าไม่มีสองคนนี้พ่อคราวกับแม่ทองกวาวนี้คงไม่ได้ขี่รถไถไปด้วยกัน เชิญครับ หลานทั้งสอง ว่า ในช่วงเช้าแล้วก็ มี กันเองนะกันเอง นะครับท่านต่อไปที่ทางเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญขึ้นมาอวยพรให้คู่บ่าวสาว นะครับท่านประธาน เชิญครับ ครับท่านประธานครับอวยพรให้ลูกหลานนิดนึง
หรือว่ารุ่นลูกเองแล้วก็ ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ แต่ก็มี